คุณลุงมาเฟียคนนี้ตัดสินใจรับเลี้ยงเด็กกำพร้าคนหนึ่งเพราะอะไรรู้ปะมีคนบอกคุณลุงว่าถ้าเลี้ยงสัตว์พิการไว้เนี่ยจะมีโชคจะมีลาภก็เลยรับเลี้ยงเด็กพิการทีนี้ความแปลกคืออะไรรู้ไหมเด็กคนนี้เนี่ยน้องมักจะชอบเจ็บหน้าอกแล้วก็เห็นเหมือนตัวเองอีกคนนึงเหมือนเห็นฝาแฝดแล้วไม่ได้เห็นภาพอย่างเดียวน้องกับฝาแฝดคนนั้นเนี่ยสามารถสลับร่างกันได้ด้วยเป็นเวลาสิบวินาทีตอนแรกนางก็นึกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันคงเป็นแค่ความฝันแต่พอโตขึ้นมามันก็ทำให้นางรู้ค่ะว่านางมีฝาแฝดอยู่จริงๆที่ถูกรับเลี้ยงโดยมหาเศรษฐีเจ้าของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในสิงคโปร์ก่อนหน้านางสิบปีที่แล้วแล้วด้วยความแฝดมั้งมันเลยทำให้นางสองคนสามารถรับรู้กันและกันได้เรื่องพีคคืออะไรรู้ไหมเย่แฝดผมยาวเนี่ยหัวใจไม่ค่อยจะแข็งแรงนางกำลังจะตุยเย่เลยแหละต้องใช้หัวใจของยายผมสั้นมาช่วยเท่านั้นถึงจะรอดอย่างที่ฉันบอกแฝดสองคนนี้มาสามารถรับรู้สื่อถึงกันได้ตั้งแต่เด็กตอนนั้นยายแฝดผมยาวเนี่ยก็รู้ว่าเอ้ยจะไปตามหาแฝดตัวเองได้ที่ไหนก็เลยตัดสินใจบินกลับมาประเทศไทยแล้วทำอะไรรู้ไหมคะบุกเข้าไปเผาบ้านเด็กกำพร้าที่ทั้งคู่เคยอยู่ตอนเด็กๆอ่ะเพื่อล่อให้แฝดผมสั้นเนี่ยออกมาแล้วก็หวังว่าเออจะได้จับตัวยายแฝดผมสั้นเนี่ยไปผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจให้นางโชคดีตอนนั้นบอดี้การ์ดตามมาช่วยไว้ทันซะก่อนแต่โชคร้ายคือรถดันคว่ำแล้วเรื่องพีคก็ได้เกิดเมื่อฝาแฝดทั้งคู่สลับร่างกันยายแฝดผมสั้นตื่นมาอีกทีก็อยู่ในโรงพยาบาลที่สิงคโปร์ส่วนยายแฝดผมยาวพอตื่นมาอยู่ในโรงพยาบาลก็รีบไปตรวจหัวใจทันทีเลยแล้วพอได้รู้ว่าร่างนี้หัวใจปกติเลิศทุกอย่างนางเลยตัดสินใจที่จะแบบฉันจะขอใช้ร่างนี้แหละในการดำเนินชีวิตต่อไปสลับร่างแล้วยังไงคือเลิศกลับกันค่ะยายแฝดผมสั้นพยายามทุกวิถีทางที่จะหาทางกลับไปร่างตัวเองแต่อย่าลืมนะว่าร่างกายยายแฝดผมสั้นตอนนี้แค่เดินเดินก็น็อกได้แล้วอะนางจะหาทางกลับคืนร่างตัวเองยังไงไหวนี่คือซีรีส์ไทยอีกเรื่องที่อยากแนะนำให้ดูมาก oneD Original ไม่เคยแผ่วจริงคือเสิร์ฟแต่ซีรีส์ที่พล็อตฉ่ำพล็อตเลิศตามไปเอาใจช่วยนางได้ ทวินร่างฉันวิญญาณเธอทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งดูสดที่ช่องวันสามสิบเอ็ดดูออนไลน์และย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอป oneD เท่านั้นนะทุกคนไหนใครดูเรื่องนี้กันอยู่บ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกัน